สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนโหลด garena RoV กันนะครับ อยู่กับเรา OTAKU Chanel พิมพ์ไปว่า garena RoV พิมพ์ไป แล้วก็มีอันแรกที่เขียนว่าลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วกดเข้าไปเลยครับ อย่าลืมลงทะเบียนกัน ผู้เล่น Android สามารถดาวน์โหลด APK ได้ที่นี่ เขาเปิดให้โหลดแล้วนะครับ แต่ยังไม่เปิดตัวของ Garena เกมนี้อย่างเป็นทางการนะครับ อย่าลืมไปลงทะเบียนกันด้วยนะ จะได้เพชรกันเยอะๆ ตอนไปเล่น แล้วกดโหลดไป แล้วก็กดตกลงมาเลยครับ แล้วก็รอโหลดเสร็จ รอไปก่อน นี่ครับ พอโหลดเสร็จแล้วมันก็จะมีให้ขึ้นให้เราเล่น เราก็เล่นไปนะครับ เข้าได้แต่ก็ไม่รู้ว่าเล่นได้ยัง เพราะผมขี้เกียจรอโหลด เป็นคนใจร้อน เดี๋ยวกลับบ้านเข้าไปรีวิวอีกทีนะครับ คอยดูคลิปรีวิวได้เลยครับ ครับ แค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ